อ้าวไลฟ์แล้วเหรอ อ้าว อะไรอะไรนะ วันนี้ วันนี้วันอะไรวะพุธพุธวันนี้มันพุธต้องทำอะไรวะ
พุธต้องโชว์ของ
มาไม่รู้ อ๋อพุทโธของอ้าวรายการของเรารายการใหม่อะไรวะ เพิ่งคิด พุธพุธโทโชว์สต็อกนะเป็น อี พี หนึ่งเลยวันนี้วันพุธไงนึกอะไรไม่ออกพุธโทพุธโทมาได้เหมือนกันนะแต่อังคารโทรไม่ได้พุธพุธโท
โอ้แต่วันพุธ
อ่ะก็เดี๋ยววันนี้ เอางี้แล้วกัน จะมานำเสนอแบบ รถของเราเนี่ยเยอะมากเดี๋ยววันทุกวันพุธเนี่ยเราจะมาโชว์ว่า ร้านของเราเนี่ย มีรถอะไรกันบ้างมีรถอะไรมาใหม่นะครับ แล้วว่ารถอะไรที่ยังแบบว่ากำลังขายดีในตอนนี้แล้วกันขออนุญาต เดี๋ยวอ่ามีลูกค้าลูกค้าอยู่ขออนุญาตยังไม่ถอดแมสแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเดี๋ยว ขอแชร์เรียกพวกกันสักนิดนึง นะครับ อ่า มามามานะครับวันนี้นะฮะมาพูดคุยกันได้นะครับ มีคอมเมนต์ไหมคุณโอ๊ต
ยังครับยังยังใจเย็น
ยังนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอสมาชิกสักครู่หนึ่ง
มาชิกยังไม่มาเลย
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแชร์สักครู่หนึ่งนะครับก็เดี๋ยวให้ดูไปรอบๆก่อนแล้วกันนี่ฮะเราอยู่กันที่ Kitsadagoodcar นะครับ ก็ย่าน ถนนกาญจนาภิเษกนะฮะพระราม บางแคนะครับใครที่เข้ามาก็สามารถ เอางี้อ่ะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเข้าถึงแล้วคุณก็ search มาว่า Kitsadagoodcar นะฮะหรือว่าแก๊งรักรถก็ได้นะครับ จะเจอที่นี่เลยนะครับ อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณเริ่มมาแล้ว
นี่วันนี้คุณมาคนเดียวเหรอเนี่ย
ฮะ วันนี้จะมาพูดถึงสต็อกไงผมมาคนเดียวไม่ได้หรอก นะครับเพราะผมผมไม่ใช่เซลล์ไงแต่ผม ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องจัดการจัดไฟแนนซ์หรือว่า กระบวนการต่างๆเอกสารต่างๆที่ชัดเจนมากนะวันนี้ผมก็เลยมีผู้ช่วยนะฮะ เป็นเซลล์เซลล์มือทองนะฮะจน นะช่วงนี้ต้องยกให้เขา
มือทองนี่อะไรจับขี้เหรอ
ล้วงขี้มายังไม่ล้างตูดแท้เออบ้าไงแบบเขาขายดีนะเดือนนี้สองสามเดือนนี้ยอดเยอะเหลือเกินนะครับวันนี้ก็ดึงตัวมาแล้วกันนะครับ วันนี้นะขอแนะนำนะคุณปุ้ยนะเรียกคุณปุ้ยมาหน่อย นะคุณปุ้ย
มาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำ แนะนำตัวหน่อยกับเซลล์มือทองเมื่อกี้
โอ้โห เซลล์มือทองได้ยินข่าวว่าจับอะไร
มือ มือ จับขี้อะ
จับ <laughs>
<laughs> ใช่ป่ะ
ได้ดิ
อ่า
เซลล์มือทอง โอ้โห
อ่า
วันนี้พี่ติ๊ดจะพาไปไหนคะเนี่ย
เดี๋ยวผมพาวันนี้เป็นรายการใหม่เป็นรายการผมคือแบบว่าพุทโธโชว์สต็อกไง
พุทโธโชว์สต็อก
เอออี
โอ้โห
พีหนึ่ง
อี พี หนึ่ง
ใช่
ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ พุทโธโชว์สต็อกเนาะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวลิ้นพันกันแน่
<laughs> บางท่านถามว่าจะมาร้านเรามาไงพี่ปุ้ย
อ่า
แนะนำหน่อยเดี๋ยวผมเรียกพวกแป๊บ
ถ้าใครจะมาร้านเราเนาะโชว์รูม Kitsadagoodcar นะคะ ก็จะตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกเนาะ ถ้าใครมาจากฝั่งพระรามสองวิ่งเส้นกาญจนาคู่ขนานนะคะ มุ่งหน้ามาเดอะมอลล์บางแคเนาะ
อ่า อ่า
ร้านจะอยู่ซ้ายมือเลย แต่ถ้าลูกค้ามาจากฝั่งบางบัวทองก็วิ่งคู่ขนานเหมือนกันวิ่งมุ่งหน้ามาพระรามสองกับรถเกือกมาแรกลงมาจะเป็นร้านเลยค่ะ
อืม เจอเลยไหมเจอร้านเจอร้าน
เจอเลย ใช่ค่ะ เจอร้าน
ไม่มีเหรอ
บอกแล้วว่าไม่ทัน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยว ได้เลิกแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่โซนนี้กันก่อนแล้วกันเป็นโซนด้านหน้า
โอเค
แต่ถ้ามองไปฝั่งนู้นเนี่ยคุณจะเห็นแต่นี่เลย มีแท็กซี่ด้วยแท็กซี่เราก็มีนะแล้วก็มี
เอ๊
รถตู้ช่วงนี้เยอะมากรถตู้ ใครหาอยู่นะครับ
คือจอดจอดเรียงกันเลย
เรามีรถตู้อะไรบ้างพี่ปุ้ย
มีรถตู้เตี้ย มีรถตู้คอมพิวเตอร์หลังคาสูงเนาะก็ตู้เตี้ยก็มีทั้งตู้มีที่นั่งแล้วก็ตู้บรรทุก
อ่า
นี่มีให้เลือก
อ่าผมได้ยินว่าอะไรนะไอ้บางคนเขาเรียกอะไรตู้
ตู้โม่ง
อ่าม่วงน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์คืออะไรม่วงน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่านี่เลยโม่งน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เลยค่ะ
แล้วทำไมต้องร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
<laughs> มันงงค่ะงง <laughs> บอกแล้วว่าไม่ทัน
กลุ่มเป็นกลุ่ม
อ่า มา ไอ้ม่วงน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์คือเขาตั้งแบบเป็นกลุ่มเป็นขับขึ้นมาไงเรียกรถประเภทนี้ที่ว่าคนใช้ประเภทนี้อยู่อ่ะ เรียกแต่ม่วงน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอออะไรเงี้ย
จะได้ จะได้จำง่ายๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ถามว่ารถแบบนี้เขาไปทำอะไร
จะได้จำง่ายๆ พวกนี้ก็
คือส่วนมากคนที่ซื้อกันนะ
ส่วนมากคนที่ซื้อกันก็จะไปบรรทุก
อ่าคุณปุ้ยกลางร่มมาหน่อย
อย่างเช่นแบบว่าทำเกี่ยวกับ
เออ
ติดกล้องติดตั้งกล้องวงจรปิดอ่ะ
อ่ากลางไปเลยอ่า
ติดตั้งกล้องวงจรปิดขนมอไซค์ก็ได้ค่ะ
อ่าเพราะว่ามันตรงนี้คือมันโล่งหมดเลยใช่ไหมมันไม่มีเบาะไง
ใช่แล้ว
แล้วขนของอะไรได้นะครับแล้ว
บรรทุกของได้เยอะมาก
ใช่บรรทุกของนี่เขาไม่ติดเป็นเรื่องเวลาด้วยใช่ไม่เหมือนรถพวกรถบรรทุกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วใช่ค่ะ
อ่า ก็จะมีแบบ
ไปได้เลย
โคตรเยอะดีกว่าเรียกว่าโคตรเยอะ เดี๋ยวจะเข้ามาอีกประมาณหกสิบคัน
คือเยอะมาก
นะครับก็ในส่วนนี้ก็เป็นรถตู้ซะส่วนใหญ่ถ้าคุณมองมาจากทางถนนเนี่ย เห็นแต่รถตู้แหละข้างหน้าบางบางบางคนคิดว่าร้านเราเดินขายแต่รถตู้เหรอไม่ใช่นะเราขายทุกแบรนด์ทุกอย่างทุก segment นะก็มาส่วนของฝั่งนี้หน่อยแล้วกันนะ
อ่า ใช่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถหรูหน่อยเนาะรถพรีเมียมหน่อย
จะเป็น แนวรถหรูหน่อยนะครับ นะคันแรกก็จะเป็น แซด สาม
นี่
นะคันนี้เจ้านายซื้อมาไม่ขายอยากขับไว้เองเอามาจอดโชว์ นะเดี๋ยวว่างๆก็ขับไปหาอะไรแดกนะ
แล้วก็จะ
เดี๋ยว
<laughs>
บอกไม่บอกด้วยเดี๋ยวขับไปเลย
ไม่รู้คันไหนหรูเอาไปแดก
เออก็เอาไปแดกหมดแล้ว
ชอบชอบชอบ
นะ นะแล้วนี่คือเป็นฮุนได ฮุนไดนี่อะไรนะฮุนไดเวโลซิเตอร์ป่ะ
เนาะ ใช่แล้ว
ใช่ไหม อ่าแล้วก็นี่เป็นตัวตัวนี้อะไรตัวไฮบริดตัวอะไรไม่รู้
เบนซ์ อ่า อี สามห้าศูนย์
อ่า โอ้เรามีเยอะนะครับตั้งแต่ลดราคาหลัก ล้านต้นๆแล้วไปถึงจน หลายๆล้าน
ใช่แล้ว
แล้ววันนี้คาเย็นเพิ่งปล่อยไปอีกคันหนึ่งคาเย็นสีสีน้ำตาลก็เพิ่งปล่อยไป
สีน้ำตาล อ่า
ออดี้เราก็มีนะครับ
นี่เลย
อ่า หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากเป็น Audi ก็มี <laughs> อยากเป็น Audi ก็มีเอาเจาะข้างกันเลยนะแต่เป็น เอ็ม จี ไง
เอาดี
บางคนเข้าไปเปลี่ยนโลโก้นะอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะเปลี่ยนโลโก้เป็น Audi ไง
นี่
อ่า
<laughs>
แปลงร่างได้หลายอย่างมินิก็ทำได้เดี๋ยวไปทำเป็นแบบว่าหลังคาลายธงชาติหน่อยนะ เป็นธงชาติอเมริกาเอาเป็นเป็นมินิอีกก็อยากเป็นมินิได้เหมือนกั้น
ได แลบหลังโครงหลังคา
นะ
นี่
อยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่นะครับได้หมดทุกอย่างสำหรับคันนี้ใน งบประมาณน้อยๆเออสาวๆชอบนะรถเล็กๆอย่างเงี้ย มันสวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะ เอ็ม จี อ่ะ
มันขับง่ายไง
อ่า
ขับง่ายสีสันสวยงาม สีสด สีแดง สีขาวอย่างเงี้ย
จ้า นะครับรู้สึกรุ่นนี้จะ ดีกว่าตัวก่อนด้วยตัวนี้เปลี่ยนรูปแบบเกียร์มาแล้ว ไอตัวก่อนจะเป็นอะไรเขาเรียกเกียร์ขี้ <laughs>
เฮ้ยคืออะไรวะ
มันคือยังไงคะ
ไม่ที่แบบว่าล่องเกียร์มันจะเป็นแบบลายแบบคล้ายๆอุนจิอ่ะอ่าโยกเกียร์
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
อะไรเงี้ยเขาเรียก
เป็นก้อน
เออเป็นเกียร์ขี้แล้วเกียร์เหมือนแบบว่ามันเกียร์ไม่ค่อยดีรุ่นนั้นแต่รุ่นนี้เขาพัฒนามาใหม่แล้ว
ใช่ ตัวนี้จะเปลี่ยนเกียร์มาแล้ว
อ่า แล้วก็ในส่วนนี้ก็เป็นพวกรถอีโคคาร์
อือหือ
คอมเมนต์ว่าไงอ่ะ
ๆคุณนัชชาทักทายค่ะ
อ่าสวัสดีครับคุณนัชชาเดี๋ยวผมก็เปิดดูสักครู่แล้วกันนะนะ
คุณธิดาบอกสุดยอดแก๊งรักรถ
มาแล้วคุณธิดานะครับ
แก๊งรักรถฝากคุณธิดาติดตามด้วยนะ อะไรนะพุทโธ
พุทโธโชว์สต็อกนะวันนี้
อ่า วันนี้รายการพุทโธโชว์สต็อกนะคะ
นะ
คุณธิดาฝากแชร์ด้วยเนาะ
แอดมินแบงค์นะฮะแมทคาวนะอยากดู Audi นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว อยากดู Audi Audi เปิดได้เปล่า
ได้ดิ
ผมไม่แน่ใจว่า เด็กเขาเปิดกุญแจไว้ให้หรือยัง
น่าจะล็อกมั้ง
เดี๋ยวผม ล็อกมันล็อกอ่ะเดี๋ยวถ่ายถ่ายให้พี่เขาดูหน่อยรอบๆสำหรับ
ล็อกล็อก
Audi คันนี้เดี๋ยวถ้ารายละเอียดไงเดี๋ยวผมให้น้องแอดมินเดี๋ยวทักแชทเข้าไปดูเพิ่มเติมเดี๋ยวส่งวิดีโอให้เลย นะสำหรับคันนี้ Audi นะครับตัวตัวนี้เท่าไหร่พี่ปุ้ย
ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ
นะ เออตัวนี้เป็นตัว S Line นะครับเป็นตัวพิเศษหน่อยนะครับ
ใช่แล้วตัวพิเศษ ปีสองพันสิบสองเลย
สวยสวยสวยคันนี้เพิ่งเข้ามาไม่นานนี้เอง คิว ห้า นะครับ Audi คิว ห้า
ก็ยังจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ตัวนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้
อ่า นะน้องทอยทอยนะคุณทอยทอยบอกว่าขอดูคันที่สี่นับจากเสาต้นที่สอง ที่หายแล้วกูจะนับจากตรงไหนเสาต้นที่สองฝั่งไหนฮะนับจากฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายครับคุณทอยทอยนะบอกด้วยนะนับไม่ถูกนะ อ่ะ มาดูในโซนนี้นะครับก็จะเป็นแบบ
รถญี่ปุ่นเนาะ
แนวอีโคคาร์เครื่องเล็กๆหน่อยพันสองพันห้านะครับก็จะเป็นโซนนี้
อ่า
มีเกือบทุกรุ่นนะเนาะพี่ปุ้ยเนาะมี Vios Attrage Mazda สอง
มีหมดเลย
นะครับ มีอะไรอีกอะอเมร่าก็มีนะครับ
อเมร่า แอททา มาด้า
อ่า
ซูซูกิ สวีฟ
ถ้าเป็นโซนนู้นนะที่กล้องเห็นชัดๆเนี่ยก็จะเป็นนู่นเลย Fortuner กองทัพ Fortuner นะครับของเราอันนี้ไลฟ์ไปแล้ว
แนวเอส ยู วี เนาะ
รอบที่แล้วนะถ้าใครอยากดูเดี๋ยวให้ทีมงานส่งลิงก์ให้ดูได้
อ่า
นะครับมีนี่ด้วย Fortuner วันนี้มาหลายคันมากนี่มี เป็นตัวหน้าตัวโมเดลปีสิบแปดขึ้นหมดแหละเนาะ
ปีสิบแปดใช่ค่ะ
สี่คันนี้นะครับ
ปีสิบแปด เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่เนาะ แล้วก็ เอส ยู ว
รู้สึกว่าสี่คันนี้ขับขับสี่ทั้งหมดเลย
ี ใช่แล้ว
นะครับ อ่ะ
คือสวยมากจอดเรียงกันแล้วแบบ โอ้โห
เรียงเป็นตับเลยอันนี้ตับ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 เลยฮะ
นี่เลย <laughs>
ตับตับเลย
คอมเมนต์เรื่อยๆครับ
อ่าว่ายังไงคอมเมนต์ว่าไงบ้าง เลือกรถคุณจีพาพาพาดนะครับเลือกรถอ่าเลือกคนก็ได้เลือกรถไม่ถูกเลือกคนก็ได้อ่า
อ่า
นะคนธิดานะฮะคุณธิดาบอกว่าติดตามมากนะฮะช่วยอ่าช่วยติดตามด้วยนะฮะไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันสำหรับไลฟ์นี้นะครับ
เนาะ
กับรายการใหม่ของเรานะครับพุทโธโชว์สต็อกนะมาทุกวันพุธนะครับแล้วจะ
มาทุกวันพุธ
อ่า
อันนี้ อี พี แรก
อี พี แรกแต่ผมมามาทุกวันนะครับถ้าใครอยากมาก็มาหาได้นะครับไม่ต้องมาหาที่เต็นท์ก็ได้มาหาที่ห้องก็ได้
อีพีแรกอ่ะฮะ เนาะ นี่
<laughs> ล้อเราล้อเราแต่ว่าบางคนถามว่าเฮ้ยจะมา มาร้านเราเนี่ยเรามีมาตรการยังไงในการดูแลที่โรคระบาดในตอนนี้ฮะคุณปุ้ย
โอ้โหเรามีไม่ว่าจะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อเนาะแอลกอฮอล์
อ่า
อุโมงค์พ่น
อ่า
แล้วก็ที่แบบล้างมงล้างมือทุกอย่างครบหมดเลย
อ่าเรามีตัวทั้งตัวอุโมงค์พ่นแอลกอฮอล์นะก่อนลูกค้าเข้าร้านหรือพนักงานทุกท่านเนี่ย
อ่าฮะ ใช่แล้ว
ต้องพ่นไอตัวอุโมงค์นี้ก่อนแล้วก็ พอพ่นอุโมงค์เสร็จก็ต้องมาวัดอุณหภูมินะฮะเรามีเครื่องวัดอุณหภูมิพร้อม
อ่า พร้อมแอลกอฮอล์เนาะ
ฉีดฉีดแอลกอฮอล์ใส่มือล้างมือปุ๊บแล้วค่อยมาคุยกันนะครับก็ทุกท่านก็จะสวมแมสหน้ากากอะไรอย่างเงี้ยมาเวลาคุยกันนะครับเพื่อ
ใช่แล้ว อ่าฮะ
ป้องกันสูงสุดแล้วกัน
ใช่แล้ว
อ่านะฮะคุณเช้ากรนะฮะบอกว่ารถเยอะมากนะครับ
โอ้โห อันนี้คือเป็นแค่ย่อยๆเนาะในโซนนี้
ใช่ใช่อ่ะ
ด้านหลังเราก็มีแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้พาดูเนาะ
มีอีกเดี๋ยว เดี๋ยวไว้พุธหน้าพุธหน้าเดี๋ยวจะพาไปดู
อี พี ต่อไปเนาะ อ่า
นะครับ อ่าไปดูในโซนนู้นบ้าง
ไป โอ้โห ด้านลงด้านหลัง
ร้อนนะครับวันนี้ร้อนมากนะ
ด้านลงด้านหลังอากาศแบบ สุดยอดมาก
นะใครอยากดูคันไหนเพิ่มเติมบอกแล้วกันนะครับ
นี่เลย
ก็ยังอยู่ในส่วนของแบ่งขึ้นแล้วกันนี่เป็นโซนของพวกพวกรถพันสองพันห้าอยู่
อือหือ
นะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรซิตี้
ส่วนใหญ่เป็น สี่ประตูเนาะ
ซิตี้แคมรี่นะครับ
พวกอเมล่า
แล้วก็อเมล่านะครับตัวนี้เป็นแจ๊สซีวิกก็มี
ใช่แล้ว
ซีวิกตัวใหม่ อันนี้จะเป็นตัวตัวตัวนี้เป็นตัวต่อนโฉมปัจจุบันยังไม่เทอร์โบ
ใช่ตัวนี้ ตัวนี้โฉมปีสิบเจ็ด
ใช่เป็นตัวปีสิบเจ็ดนะครับแล้วก็นี่เลย
อือหือ
อ่ะซีวิกนี่ตัว หนุ่มๆนี่ผมแนะนำเลยนะต้องซีวิกนะทำไมต้องซีวิกอ่ะโอ้ขับมาหานี่โคตรหล่อนะรับหญิงไม่
นี่
วันเว้นวันน่ะ บอกเลย
<laughs>
นะครับอันนี้เรื่องจริง นะครับ
อืม
อ่ะคันนี้ก็สวยเหมือนกันนะสำหรับคันนี้นะ บี เอ็ม ดับเบิลยู อันนี้รุ่นอะไรพี่ปุ้ย
เอ็กซ์ วัน ค่ะ เอ็กซ์วัน
อ่า เอ็กซ์ วัน นะคันนี้
เอ็กซ์ วัน ปีสิบสาม
อ่ามา
นี่มาเรื่อยๆ
มีอะไรอีก
ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ อัลติส หนึ่งจุดแปด อี
อ่านะครับ
สีขาว
นี่เดี๋ยวพาไปดูขวัญใจไฮสคูล
นี่ อ่ะ มานิดนึง
นี่
นิดนึง
นี่
<laughs>
นี่ครับซีวิตตัวนี้ตัวนี้ปีปีอะไรนะพี่ปุ้ย
ปีสิบเจ็ดค่ะตัวนี้ปีสิบเจ็ดตัวนี้ราคาอยู่ที่หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเนาะตัวนี้เป็นเป็นตัวท็อปนะ
ปีสิบเจ็ดราคาเท่าไหร่ ฟัง สำหรับขวัญ ขวัญใจให้สครูนะครับ อยากอยากขอแม่ไปผ่อนคันนี้ผ่อนเท่าไหร่
ตัวนี้เต็มที่หมื่นหนึ่งพันนิดๆค่ะ
หมื่นหนึ่งพันนิดๆฟรีฟรีดาวได้ไหมคันนี้
ใช่ค่ะ ฟรีดาวได้ ฟรีดาวได้จัดได้เต็มเลยค่ะ
อืมเนี่ย
ดอกเบี้ยก็ถูก
ผ่อนได้ยาวๆแปดสี่งวดนะคันนี้นะ
ใช่แล้ว
ยาวๆสำหรับขวัญใจไฮสคูลผมแนะนำเลยคันนี้ จบ นะครับจบทั้งรถจบทั้งผู้หญิง
อ่า
คันนี้ <laughs>
นี่
ลองลองนะหรือว่าถ้ายังแบบ แม่งหล่อไม่หล่อหล่อไม่พอซีวิตหล่อไม่พอนี่เลย
นี่ นี่นี่
ดี ซี ไฟ
โอ้โห
หล่อพอไหมโคตรซิ่งนะสำหรับคันนี้ขายเหมือนกันยุคเก้าสิบต้องมานะครับ
ตัวนี้ก็
ไง
แปดแสนหน่อยๆเก้าแสนเนาะ
เท่าไหร่คันนี้
ตัวนี้แปดหน่อย
แปด แปดแสนกว่ารับรองว่า
ๆใช่แล้ว
เก็บไปต่อสักหน่อยราคาขึ้นแน่นอนสำหรับ ช่วงนี้นะฮะยุคเก้าสิบกำลังมานะครับ
อ่า
ดี ซี ไฟ นะฮะตัวนี้เป็นตัว Type S แต่แปลงเป็น Type R รอบคันแล้วสำหรับคันนี้
แปดเก้าแสน แปดเก้าแสน
นะครับ ทุกอย่างเนี่ยข้างในภายนภายในเป็น Type R หมดแล้ว นะใครถ้าสนใจก็มาถามดูแล้วกัน นี่รถครอบครัว ก็มีครอบครัวแบบกลางๆหน่อย นะเป็นอันนี้เป็นรุ่นอะไรพี่ปุ้ย
ตัวนี้เป็น Toyota Estima เนาะ ปี สองพันสิบสองนี่เลย
นะ ตัวนี้ก็เป็นเบาะสามแถวเนาะสำหรับคันนี้นะเหมาะกับแบบครอบครัวเดินทางหน่อยๆอาจจะเป็นไซส์กลางไม่ถึงไม่ต้องถึงกับพวกเอาผ่าอะไรก็ได้
ใช่แล้วค่ะ อ่า ที่บ้านมีแบบว่าคนกงคนแก่เนี้ยขึ้นลงสะดวกสบาย
อ่า ใช่เป็นประตูไฟฟ้าด้วยไหมคันนี้
ใช่ค่ะประตูสไลด์ไฟฟ้า
อ่าน่ะทำให้แบบว่า คนแก่หรือคนใช้งานคนมีอายุแล้วกันอย่าเรียกคนแก่เดี๋ยวกระทบ
อ่ะ ฮะ
นะมันกระทบหลายคนคราวนี้
คนมีอายุขึ้นลงสะดวกอ่า
นะคนมีอายุอาจจะขึ้นลงสะดวกไว้แล้ว
เพราะว่ารถมันไม่ตัวสูง
ไม่ว่า ใช่ไม่ว่าเวลาจะไปไหนหรือว่าไปโรงพยาบาลก็แล้วแต่หรือว่าไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วค่ะ อ่า
อ่ะ
คุณธิวรัตน์
คอมเมนต์ผมไม่ขึ้นอ่ะคุณว่าไงเขาว่าไง
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณธิวรัตน์บอกว่ากระบะหัวเดี่ยวสนใจ
กระบะหัวเดียวสนใจเดี๋ยวผมพาไปดูเลย
อ่า
เนี่ยแหละวันนี้นะฮะเมนของผมคือรถกระบะ นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวฝากติดตามไปเรื่อยๆเนาะ
ทำอาชีพ
เดี๋ยวพาเดินไปดูด้วย
นะคุณอลิสนะคุณพี่บอยนะบอกว่ามีครบทุกรถจบที่กฤษดาใช่แล้วครับพี่ ครบจบที่นี่นะครับอ่า แซด สามมาอีกแล้ว แซด สามเดี๋ยวพาวนอยู่นั่นเดี๋ยวพาไปซื้ออะไรแดกเลยนะ
<laughs>
นะ แซด สาม แซด สี่เรามีหมดเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงกลาง แซด สามหน้าร้าน แซด สี่นะฮะ
โอ้โห ยังไม่หมดอีกนะในโซนนี้ไปปะคะ
โซนนู้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปแล้วกัน
พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้เอาวันนี้
ไป อาทิตย์หน้า
วันพุธหน้า วันพุธหน้าโซนนี้จะพามาแล้วก็
พุธหน้าพุธหน้า
โห ฝากติดตามเนาะ อี พีต่อต่อไป
อ่าใช่นะครับสำหรับอ่าเดี๋ยวมีท่านที่เขาถามมาว่ากระบะหัวเดี่ยวกระบะตู้เย็นตู้ทึบอะไรเนี่ย มาเลยโซนนี้
นี่เลย โอ้โห
โอ้เป็นไงร้านเรานี่ลึกลับที่โคตรเยอะ มันจะร้อนๆหน่อยไม่เป็นไร
พี่ติ๊ดเริ่มหน้าแดงแล้ว <laughs>
ไม่ได้ไม่ได้เขินนะร้อนชิบหาย ลมจะแดกแล้วใส่แมสด้วย
เออหายใจไม่ทันเลย
นะ อ่ะก็ให้ตากล้องพาดูหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมมาอธิบายสักหน่อยหนึ่ง
นี่เลย เนาะ
มีทั้งตู้ตู้เย็นตู้ทึบใช่ไหม
ตัวนี้ก็ ค่ะ
ตู้เย็นเราของเราติดลบได้ด้วยนะ
ตัวนี้ก็จะมีทั้งตัวทำความเย็นเนาะ แล้วก็ทั้งแบบว่าตัวติดลบด้วยค่ะพี่ติ๊ด
อ่ะ ใช่นะครับส่วนมากนะครับในตู้ทำความเย็นของเราเนี่ยจะเป็นของตู้พวก เอ็ม พี ซี Cool ถ้าส่วนใหญ่เนาะ
ใช่แล้ว
จะเป็นตู้ใหม่นะครับเครื่องเครื่องใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้
แล้วบางคันนี่ตู้โคตรใหม่เลยนะเป็นตู้สแตนเลสด้วย
ตู้สแตนเลสอย่างหนาเก็บความเย็นได้นาน
ใช่ไหม นะครับ
โอ้
แล้วก็มีพวกตู้ตู้ทึบแล้วก็พวกหัวเดี่ยวตู้อลูมิเนียมก็มีนะ
เนาะ ตู้มีหลังคา ตู้อลูมิเนียม
ใช่
มีแต่ปีใหม่ๆเนาะ
นะมี food truck ด้วยบางคนถามว่าเฮ้ย
นี่
มีแบบ food truck หรือเปล่านี่คันนี้แบบเต็มสูบเลย เปิดข้างเปิดหน้าเปิดหลังได้หมดเลยเปิดเปิดส่วนมากผมก็เปิดหมดอะ
<laughs>
แต่แต่
พี่ติ๊ชอบเปิดอะพี่ติ๊ชอบเปิดหลัง
ฮะ อ่าเปิดนี้นิดหน่อยพอพอแบบก็อ้อมกระแอม
เอ อ <laughs>
<laughs> เปิดหมดไม่เล้าใจ นี่รถเหรอวะเนี่ย
<laughs> ตัวนี้ก็สำหรับลูกค้าที่แบบว่าหารายได้อยู่เนาะ หรืออยากแบบว่าทำอาชีพใหม่ๆ
อ่า
อาจจะได้รถฟู้ดทรัคแบบว่าทำกิจการส่วนตัวนี่เลย
คุณชุมพลถามว่ามีรถราคาไม่เกินสามแสนเยอะไหมครับพี่ปุ้ย
เป็นหัวเดี่ยวเหรอคะ
ไม่พวกรถทั่วไปก็น่าจะน่าจะทั่วไป
โอ้โหเยอะ เยอะมากค่ะ มีทุกรุ่นเนาะ ร้อยกว่าคันเลย ถ้าราคาไม่เกินสามแสน มีเยอะมากๆค่ะ
อืม ก็ลองลองเข้ามาสอบถามกันดูแล้วกันนะครับ
เนาะ นี่เลย ก็ในส่วนของรถตู้เย็น
อ่า
รถกระบะเชิงพาณิชย์ที่เรามาพามาดูวันนี้ก็คืออันนี้เป็นส่วน ส่วนหนึ่งนะ อันนี้คือย่อยๆเลย
อ่ะ อันเนี้ยเรียกว่าส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะมาเข้าอีกแล้วแล้วพี่ปุ้ยตอนนี้มีโปรอะไรสำหรับรถพวกนี้ไหมตอนนี้มันเป็นรถทำมาหากินไง
ใช่แล้ว
ผมมองว่ารถไอ้รถประเภทนี้ช่วงเนี้ยเขาสร้างรายได้ทำเงินได้ในตอนนี้นะ
ใช่ค่ะ
แบบสวนกระแสกับ
สวนกระแสกับโคอ่า
กับช่วงเนี้ยอ่าช่วงเนี้ย
ล่มทิ่มตา <laughs>
เออ เพราะว่ายังไงอ่ะเพราะว่าคนเหมือนอยู่บ้านขึ้นแล้วพวก Delivery อ่ะเขาทำงานเยอะขึ้นใช่ไหม เขาก็ต้องใช้รถพวกนี้แหละขนใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอาหารของสดของแห้งหรือว่าของต่างๆเนี่ย
ใช่แล้ว อ่าฮะ
ยิ่งของสดต้องใช้รถตู้เย็นใช่ป่ะพี่ปุ้ย
ใช่แล้วค่ะ แบบวิ่งร่วม ซีพ
อ่าวิ่งร่วมี
อะไรพวกนี้เซเว่น
ใช่
พวกนี้คือมัน มันตอบโจทย์อยู่แล้ว
ผมไปดูเว็บๆในในเพจเราเนี่ยเขามีโปรอะไรนะจองพันหนึ่งใช่ไหม
จองหนึ่งพัน
จองได้ไหม
จองหนึ่งพันดอกเบี้ยถูกเนาะ
อ่า
แล้วก็ขับฟรีถึงลอยกระทง
โอ้โหคาเฟ่ลอยกระทง
อ่า
ลอยกระทงนี่กี่เดือนวะเนี่ย ก็นานนะห้าหกเดือน
นานเดือนเดือนพฤศจิกาเลยค่ะเต็มที่ประมาณหกเดือน
ก็ถือว่าเป็นการ เป็นการช่วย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  ช่วย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คน คนใช้แล้วกัน
เออ
ให้มีรายได้เดี๋ยวเราไปยืนคุยกันนู้นเนี่ยเดี๋ยวนะมันโปรโมชั่นร้อนมากนะคะ
เนาะมันร้อนมันร้อน
อ่ะ
<laughs>
เนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ปะเนี่ย
โหอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ใช่แล้ว
Audi อีกแล้ว อันนี้เป็น Audi คิว เจ็ด นะครับสำหรับคันนี้
เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ
ยังไม่ได้ทำเลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปยืนคุยกันร่มๆแล้วกัน
อ่ะ
อ่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
อ่ะ
โอ้โห
อ๋อร้อยหมายนะครับ อย่างว่านี่นี่นี่เราไม่ได้แค่ขายรถนะเรารับซื้อรถด้วยตีราคารถอะไรอย่างเงี้ย ของเรารับทุกอย่างนะครับ ก็มาคุยกันต่อในโปรโมชั่นแล้วกันก็ จองรถ รถเอ่อในหมวดรถกระบะตู้ทึบนะหัวเดียวตู้ทึบตู้เย็นตู้แห้งใช่เขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหม
กระบะอ่าใช่แล้ว อ่าฮะ ใช่ค่ะ
อ่ะจอง หนึ่งพัน บาทใช่ไหมปุ้ย
จอง หนึ่งพันบาทก็กู้ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะผ่อนก็
อ่ะ
นานถึงลอยกระทงเลย ก็เรียกได้ว่าขับฟรีหกเดือน
เรียกว่าช่วย เป็นการช่วย
ช่วยลูกค้าได้หาเงินเนาะได้เก็บเงินอ่า
อ่ะใช่เหมือนแบบ ไม่ต้องมาผ่อนรถในช่วงห้าเดือนนี้ไปเอาไปทำงานก่อน
ใช่แล้ว
นะครับแล้วค่อยมาผ่อนตอนหลังจากนั้นนะครับ
ค่ะ ไปขับก่อน ใช่แล้ว
ถ้าสถานการณ์ดีแล้วก็โอเคเลยนะตอนนั้นนะแล้วก็เรามีกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างในตอนนี้นะครับเป็น
อ่าฮะ ยังไงบ้างคะพี่ติ๊ด
คือมันจะมีโพสต์ของเราเดี๋ยวให้ทีมงานส่งไปเราจะแจกแมสห้ากล่องแล้วก็สเปรย์การ์ดอีกสองอันนะครับสำหรับท่านที่ไปกดไลค์กดแชร์เพจนั้นนะฮะและพร้อมกับแชร์สาธารณะด้วย
อ่าฮะ
เราจะสุ่มแจกทุกวันนะครับเดี๋ยวให้ทีมงาน ลงโพสต์ไว้ให้ในตามตามลิงก์ด้านล่างแล้วกันเข้าไปแชร์เข้าไปไลค์ กดไลค์เพจแล้วก็แชร์เข้าสาธารณะนะครับแล้วคอมเมนต์ใต้ล่างว่าอะไรก็ได้นะครับ
อ่าฮะ
อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำการสุ่มแจกในคอมเมนต์เนี่ยมีวันละสามรางวัล รางวัลหนึ่งก็จะได้แมสเนี่ยแบบเนี้ย
ห้ากล่อง
ห้ากล่องนะไม่ได้น้อยนะห้ากล่องกล่องหนึ่งก็กี่ชิ้นละห้าสิบชิ้นป่ะ
โอ้ ห้าสิบชิ้นใช่ค่ะ
ใช้ได้หลายวันนะใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับได้ไปฟรีๆไม่ต้องเสียอะไรส่งแล้วก็ส่งให้ฟรีนะครับเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้แล้วกันเดี๋ยวให้ทีมงานส่งให้นะครับ
อ่าฮะ
คุณตังบอกว่าขอดูรถถังหน่อยได้ไหมมีไหม
อ่าอะไรคุณณัฐวัฒน์นะครับบอกว่าขอดูรถถังนะครับเอ่อ ช่วงนี้เอ่อผม
กำลัง
เอาไปเก็บไว้ก่อนนะผมเอาออกมาก็เดี๋ยวจะมีเรื่องกันนะ
ฝาก
เฮ้ยมันคุ้นๆวะ
ฮะเอากันเหรอเดี๋ยวโทษทีเดี๋ยวช่องช่องโดนปิดนะครับ
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วก็ มีอะไรอีกอะ
มีอะไรอีกอ่ะมีรถตู้โม่งโม่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอ่า
ตู้โม่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ไอ้ต้งไอ้โม่งน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่
ในวงการเขารู้กัน
อ่าฮะ
ใช่ไหมสำหรับสรรพนามนี้
คือแบบว่ากำลังมีมาไม่ต่ำกว่าหกสิบคัน
อืมเยอะนะ
เยอะมาก
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งอย่างแล้วกันที่ตอนนี้ก็กำลังฮิตเหมือนกัน
ใช่แล้ว
เพราะว่าเอามาแบบว่าหารายได้ได้
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็จอง หนึ่งพัน บาทเหมือนกันไหมสำหรับอันนี้
จองหนึ่งพันบาทเหมือนกันค่ะสำหรับรถตู้เนาะ
ดอกเบี้ยเริ่มต้นเท่าไหร่
ดอกเบี้ยเริ่มต้นถ้าเป็นรถตู้ก็อยู่ประมาณสี่บาทกว่าถึงหกบาทเนาะ
อ่า ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็มัน หนึ่งจุดเก้าเก้า มาเริ่มต้นประมาณเหรอใช่ไหม
อ่ะแต่ถ้าพูดถึงว่าลูกค้าเครดิตดีลูกค้าเข้าเงื่อนไขในกฎเกณฑ์ของของไฟแนนซ์ก็ดอกเบี้ยถูกได้เหมือนกันค่ะเริ่มต้นที่
อ่า ครับผม
หนึ่งจุดเก้าเก้า
อ๋อ
อ่าอันนี้คือ
ถ้าเครดิตดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เอาไปเลย
หนึ่งจุดเก้าเก้า เริ่มต้นเนาะ
อ่า
ก็กู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
นะ
ก็ผ่อนก็สูงสุดก็แปดสิบสี่เดือนเหมือนกันผ่อนได้หมดเหมือนรถทั่วไปเลยค่ะสำหรับรถตู้เนาะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกระบะเชิงพาณิชย์หรือ รถตู้คอมพิวเตอร์ราคาสูงผ่อนได้หมด
ครับผม
มีแต่ปีใหม่ๆ
ใช่ถ้าใครติดต่อใคร สนใจ หรืออยากสอบถามอะไรอ่ะคุณปุ้ยอ่ะฝากช่องทางติดต่อให้เขาหน่อยละกัน
เนาะก็ ฝากช่องทางติดต่อสำหรับลูกค้าที่ <laughs> อยากดูรถชมรถเนาะก็ฝากติดตามได้ในช่องทาง
สำหรับเซลล์มือทอง อ่า
YouTube Channel เพจ
อืม
Facebook Kitsadagoodcar หรือไม่จะเป็น
อืม
ไลน์ แอดของทาง Kitsadagoodcar เนาะแล้วก็
อ่า นะครับ
ไอ จี Twitter ทุกอย่างมาหมดเลย
อ่า หรือถ้าใครอยากคุยกับผมนะครับผมบอกเลยผมไม่ใช่เซลล์
อ่ะฮะ
นะหักเลยหักเลยผมไม่ใช่เซลล์อะไรขายได้ผมขายอะไรผมแถมได้ผมแถม
<laughs> อ่ะฮะ
ผมไม่ใช่เซลล์ไงผมจะแถมอะไรก็ได้
นี่ ใช่
นะอยากเลือกไงหักไงหักกับเซลล์มือทองด้วยไงก็เจ๋งไงก็ติดต่อผมแล้วกันนะศูนย์ แปด สาม สอง ห้า สาม ศูนย์ หก แปด สี่นะติ๊สหัวหน้าแก๊งรักรถนะฮะ
อ่าฮะสอบถามรายละเอียดพิธีได
พร้อมปล่อยของทุกเมื่อนะของผมเยอะมากบอกเลย
้ นี่ นี่นี่เนาะ
และรถ ผมช่วยดูรถด้วยนะเดี๋ยวผมช่วยดูรถเป็นพิเศษให้เลยนะถ้าติดต่อมากับผมนะครับ
เนาะมีทิศ
ยังไงนะฮะวันนี้สำหรับรายการพุทโธโชว์สต็อกจำได้ไหมเนี่ยชื่อรายการเนี่ย
พุทโธโชว์สต็อก
เอออย่าพูดผิดนะอย่าไปโชว์อะไรมั่วซั่วนะ นะส่วนเสาร์อาทิตย์นะฮะ กับรายการของเราเหมือนกันเที่ยงนี้หาอะไรแดกนะเดี๋ยวจะเอารถเจ้า
อันนี้คือเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวผมจะเอารถเจ้านายคันไหนไปแดกข้าวก็เรื่องของผม
<laughs>
<laughs> นะฮะอยากขับอะไรไปก็ขับนะ
อันนี้ก็เป็น อี พี แบบเนาะให้ฝากติดตาม
อ่า เดี๋ยวจะเอาเบนซ์แบบเบนซ์ไปขับก็ยังได้เลยนะ
นี่
เรื่องของผมนะจะทำไมล่ะอ่าไง
<laughs>
<laughs> นะก็วันนี้นะผมนะติ๊สหัวหน้าแก๊งรักรถนะฮะและเซลล์มือทองผมนะปุ้ยนะฮะ
เนาะ
คุณปุ้ยนะครับก็มีอะไรก็ติดต่อได้กันทั้งสองคนนะไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างแม้เบอร์โทรหรือว่า ทางทางเพจหลัก ไลน์ แอดนะครับหรือหรือว่าเราจะไปดูวิดีโอนี้ย้อนหลังก็ได้นะ
ใช่แล้วค่ะ อ่าฮะ
ไม่แค่จะวิดีโอนี้นะวิดีโออื่นรีวิวรถ
ทุกวิดีโอเลย
รถต่างๆเนี่ยเรามีหมดนะครับใน YouTube YouTube Channel นะกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับเราลองเข้าไปดูได้นะครับหรือว่าจะเข้ามาร่วมพูดคุยกับผมก็ได้นะครับในแก๊งรักรถนะฮะเรามี
ใช่แล้ว
ไลน์ Open Chat อยู่นะฮะ
เนาะ
เดี๋ยวให้ทีมงานฝากลิงก์ไว้เข้ามาพูดคุยปรึกษาเรื่องรถหรือว่าคุยเรื่องอะไรกันได้หรือว่า แถวบางแคเนี่ยมีร้านอะไรเด็ดร้านอะไรอร่อยเนี่ยแนะนำผมได้เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยววันเสาร์ที่เดี๋ยวผมพาไปแดก
<laughs> แชร์มาแชร์มาอ่า
<laughs> แชร์มาแชร์มานะครับ สำหรับวันนี้นะผมนะสุดท้ายแล้วติดหัวหน้าแก๊งรถนะและคุณ
เนาะ ปุ้ยนะคะก็ประจำอยู่ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์เนาะมาก็เจอเราสองคนได้เลย
อ่า อ่า ครับผมโอเคนะครับเราสองคนนะวันนี้นะขอลาก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ